ตลาด EV ในไทยร้อนระอุ All New MG4 EV ยืนยันเปิดจอง 15 พฤศจิกายนนี้ หวังดับกระแสความร้อนแรงของ BYD ส่วนค่ายญี่ปุ่นยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ สนับสนุนโดย SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆ ก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนให้เลือก จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือจะซื้อไปขายก็ดี การประมูลไม่ยุ่งยาก แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูล หลังจากเมื่อช่วงวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา BYD ได้เปิดจองรถยนต์ไฟฟ้า BYD Atto 3 อย่างเป็นทางการไปแล้ว ซึ่งก็เรียกได้ว่าได้รับการตอบรับที่ดีอย่างมาก เนื่องจากมียอดจองเข้ามามากกว่า 2,500 คันในวันแรกของการเปิดจอง ชี้ให้เห็นว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยนั้นกำลังเติบโตและได้รับความสนใจจากลูกค้าอย่างมาก ล่าสุด MG ไม่ยอมน้อยหน้า เตรียมส่งรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดของตนเองลุยตลาดเมืองไทยเช่นกัน โดยเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 9 พฤศจิกายน เราได้รับอีเมลจาก MG ประเทศไทย เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดรับจองรถยนต์ไฟฟ้า New MG4 Electric ซึ่งจะเปิดรับจองพร้อมกันในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 นี้ ผ่านช่องทางออนไลน์ที่ MG Thailand Application และ www.mgcar.com ในวันนี้เราจึงจะมาเจาะสเปคของ All New MG4 EV กันว่ามีความโดดเด่นในจุดไหนบ้าง และราคาเปิดตัวนั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับตลาดเมืองไทย สำหรับ All New MG4 EV นั้นเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น global model ตัวรถถูกพัฒนาขึ้นใหม่หมดจดทุกรายละเอียด เพื่อให้ได้ DNA ของรถยนต์ไฟฟ้ามากที่สุด ตัวรถถูกเปิดตัวครั้งแรกที่ประเทศจีนเมื่อช่วงเดือนมิถุนายน โดยใช้ชื่อว่า mg mulan จากนั้นก็เปิดตัวในอังกฤษเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา ภายใต้ชื่อทางการตลาดว่า MG4 Electric มิติตัวรถนั้นมีความยาว 4,287 มิลลิเมตร กว้าง 1,836 มิลลิเมตร สูง 1,504 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว 2,705 มิลลิเมตร หากเทียบกับกลุ่มรถยนต์ที่ทำตลาดในบ้านเรานั้น ก็จะมีความใกล้เคียงกับ Ora Good Cat โดย MG4 Electric จะมีขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่าเล็กน้อย ตัวแพลตฟอร์มของ MG4 Electric นั้นถูกพัฒนาขึ้นใหม่ทั้งหมด โดยถูกเรียกว่า MSP Architecture หรือ Modular Scalable Platform ด้วยการกระจายน้ำหนักหน้าหลัง 50-50 และเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลัง ทำให้ MG4 Electric มีความคล่องตัว และการควบคุมรถที่แม่นยำมากขึ้น จุดนี้น่าจะถูกใจสำหรับคนที่ชอบรถขับเคลื่อนล้อหลังอย่างแน่นอน โดยบริษัทแม่ของ MG อย่าง SAIC Motor Corporation หมายมั่นปั้นมือที่จะส่ง MG4 เข้าไปทำตลาดใน 6 ทวีปทั่วโลกภายในปี 2023 โดยจะทยอยเปิดตัว MG4 อย่างต่อเนื่องในออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ กลุ่มประเทศในตะวันออกกลาง กลุ่มประเทศในทวีปอเมริกาใต้ รวมถึงประเทศไทยที่กำลังจะเปิดจองในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ การออกแบบภายนอกนั้นโดยรวมดูมีความโฉบเฉี่ยว กระจังหน้ารถทรงสปอร์ต ที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพด้านแอโรไดนามิกได้ 30% โคมไฟหน้ามาพร้อมกับไฟส่องสว่างแบบ LED ข้างละ 3 ชุด ติดตั้งไฟ Daytime Running Light ในโคมเดียวกัน ส่วนไฟเลี้ยวนั้นติดตั้งตำแหน่งกันชนด้านหน้าทั้งสองฝั่งเป็นลักษณะเส้นตรงแนวตั้ง ขยับมาด้านข้างจะเห็นการตกแต่งที่เป็นชุดแนวสีทูโทนชัดเจนมากขึ้น ชายประตูล่างนั้นตกแต่งด้วยชุดผาดที่เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถ กระจกมองข้างสีดำเงาติดตั้งไฟเลี้ยวในตัว ล้อแม็กลายพิเศษปัดเงาสีทูโทนขนาด 16 นิ้วในรุ่น Standard 17 นิ้วในรุ่น Comfort และ Luxury ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ สามารถหยุดรถจากความเร็ว 66 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนหยุดนิ่งได้ในระยะ 19 เมตร ด้านท้ายของรถมาพร้อมกับไฟ LED จำนวน 172 ดวง ให้เอกลักษณ์ที่โดดเด่น ติดตั้งสปอยเลอร์ส่วนท้ายของหลังคาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 และขยับเข้ามาสู่ภายในห้องโดยสาร เป็นการออกแบบที่เรียบง่าย เน้นการใช้งาน พวงมาลัยของรถเป็นแบบ 2 ก้านมัลติฟังก์ชันทรงวงรี หลังพวงมาลัยติดตั้งหน้าจอแสดงผลการขับขี่ขนาด 7 นิ้วสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งจะเป็นตัวบอกความเร็ว โหมดการขับขี่ การกินพลังงานของระบบขับเคลื่อน และระบบแจ้งเตือนต่างๆ ส่วนหน้าจอ Infotainment มีขนาด 10.25 นิ้ว ติดตั้งแบบลอยตัวเหนือคอนโซลหน้า รองรับการเชื่อมต่อได้ทั้งระบบ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย พร้อม MG iSmart Connectivity สามารถตรวจสอบสถานะของรถก่อนเดินทางได้อย่างง่ายดายด้วยสมาร์ทโฟน หรือจะสั่งเปิดแอร์พร้อมกับการปรับอุณหภูมิล่วงหน้า รวมไปถึงสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้แบบ OTA คอนโซลกลางของรถนั้นเป็นแบบยกตัว ติดตั้งสวิตช์เกียร์แบบหมุน พร้อมปุ่มเบรกมือไฟฟ้า และแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย ส่วนด้านล่างเป็นพื้นที่วางของพร้อมกับช่องวางแก้ว 2 ใบ เบาะนั่งโดยสารเป็นแบบ 2 แถว 5 ที่นั่ง เบาะนั่งฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทางในรุ่นท็อป เบาะผู้โดยสารตอนหลังปรับพับได้ 60 ต่อ 40 เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้สูงสุด 986 ลิตร ด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้นตัวรถจะมี 2 ทางเลือกขุมพลัง คือรุ่นที่มาพร้อมกับมอเตอร์ขับเคลื่อนขนาด 125 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 168 แรงม้า จ่ายพลังงานด้วยชุดแบตเตอรี่ความจุ 51 กิโลวัตต์ชั่วโมง เดินทางได้ไกลสูงสุด 350 กิโลเมตรต่อชาร์จ และรุ่นที่มาพร้อมกับมอเตอร์ขับเคลื่อนขนาด 150 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 203 แรงม้า จ่ายพลังงานด้วยชุดแบตเตอรี่ขนาดความจุ 64 กิโลวัตต์ชั่วโมง เดินทางได้ไกล 450 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน WLTP ซึ่งทั้งสองรุ่นย่อยนั้นเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ด้านสมรรถนะความแรง MG4 Electric สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 8 วินาที ทำความเร็วได้สูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของการรีชาร์จพลังงาน ตัวรถรองรับทั้งระบบชาร์จที่เป็น AC และ DC Fast Charge โดยสามารถรองรับกำลังไฟได้สูงสุด 150 กิโลวัตต์ สำหรับการชาร์จไฟแบบ DC Fast Charge ช่วยให้การชาร์จไฟจาก 10-80% ทำได้ในเวลา 35 นาที ด้านระบบความปลอดภัยตัวรถมาพร้อมกับ MG Pilot ซึ่งประกอบไปด้วย Adaptive Cruise Control ปรับความเร็วตามรถคันหน้าอัตโนมัติ Traffic Jam Assistant ระบบช่วยเหลือการขับขี่ในสภาพการจราจรติดขัด ระบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบมองภาพรอบคัน 360 องศาเป็นต้น โดยการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั้น MG ประเทศไทยจะเปิดให้จับจอง New MG4 Electric ได้พร้อมกันในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ โดยราคาจำหน่ายนั้นยังไม่ได้มีการเปิดเผย แต่หากอ้างอิงราคาจากในฝั่งของออสเตรเลียที่อยู่ราว 39,363 ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 9.5 แสนบาท ไม่รวมค่าจัดส่งและบริการอื่นๆ ซึ่งหาก MG ประเทศไทยเปิดราคามาใกล้เคียงกันที่ไม่เกิน 1 ล้านบาท บวกกับเงินอุดหนุนของรัฐบาลจำนวน 1.5 แสนบาทต่อคัน เราอาจได้เห็น MG4 Electric ในราคาราว 8 แสนบาทก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามราคาอย่างเป็นทางการนั้น ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการจาก MG ประเทศไทยอีกครั้ง เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับ New MG4 EV คันนี้ที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทย น่าสนใจหรือไม่ และคิดว่าราคาควรจะอยู่ที่เท่าไหร่จึงจะเหมาะสม คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองราคาถูก ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้เงินดาวน์ แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูล เรามีรถมือสองให้เลือกมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ใครที่สนใจสามารถกรอกข้อมูลที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ